สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทั้งเก่าและใหม่และเพิ่งเข้ามาติดตามชมแม่หมอนะคะ แม่หมอกราบสวัสดีค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาในหัวข้อ ในสายตาของเจ้ากรรมนายเวรเขามองว่าคุณทำดี ดีพอหรือยัง แม่หมอจะมีให้ อันนี้ไม่ใช่ Pick a Deck นะคะ แต่แม่หมอจะถามเป็น 3 หัวข้อเลยค่ะ อันนี้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่คือคู่อริของคุณหรือคนที่ไม่ชอบคุณ อันนี้คือจิตวิญญาณนะคะ เขาเหล่านี้มองคุณอย่างไร มองคุณในสิ่งที่คุณทำความดีนะคะ ในสายตาของสามพิภพเนี่ยสามท่านเนี่ยมองเป็นแบบไหน ก่อนอื่นแม่หมอขอดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณนะคะว่าท่านมองความดีที่คุณทำมาเสมอต้นเสมอปลายเนี่ย ในสายตาท่านท่านมองคุณเป็นอย่างไรนะคะ ไม่มีกองนะคะ แต่แม่หมอถามเป็นสามภพเลยนะคะครูบาอาจารย์แล้วก็มนุษย์แล้วก็จิตวิญญาณนะคะ ครูบาอาจารย์นะคะ มองการกระทำของคุณเป็นอย่างไร ในการที่คุณทำดีเสมอต้นเสมอปลายทำมาตลอด ดื้ออ้าวชะตา อารมณ์ ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว โอ้โห วาจา เวทมนต์ พลัง โอ้โห ในสายตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มองคุณนะคะ มองความดีที่คุณทำ มองการที่คุณปฏิบัติดีอย่างเสมอต้นเสมอปลาย ในสายตาท่านท่านมองอย่างไร ท่านมองว่าคุณมีช่วงจังหวะชีวิตที่ดื้อนะคะ ดื้อในช่วงหนึ่ง ช่วงที่คุณดื้อเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่อารมณ์ของคุณนะคะ อยู่ในช่วงที่แบบว่า สับสนค่ะ สับสนกับอารมณ์ของตัวเองนิดนึง อาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะใช้วาจาอธิษฐานสวดมนต์อาจจะเป็นช่วงที่ท่านอยากบอก <laughs> แม่หมอจะตีความมาอย่างไรดี สิ่งที่คุณปฏิบัติดีนะคะในสายตาท่านถือว่าเป็นโชคชะตาของคุณแล้วก็ดีค่ะ เพียงแต่ว่าการที่คุณนะคะสวดมนต์นะคะสวดมนต์ภาวนาคุณรีบเร่งเกินไปค่ะ ท่านบอกในยามใดที่คุณอยากจะปฏิบัติ ในยามใดที่คุณจะทำความดีนะคะ คุณมักจะเร่งรีบและกดดันตัวเองค่ะ คุณจะใช้อารมณ์ข้างในของคุณบังคับตัวเอง ให้ทำให้ปฏิบัติ ซึ่งสิ่งนี้ล่ะค่ะเป็นสิ่งที่กดดันตัวเอง เป็นสิ่งที่ท่านอยากจะบอกคุณนะคะว่า สิ่งนี้อย่ากดดันตัวเอง สิ่งนี้ปล่อยให้เป็นไปตามจิตข้างในของคุณที่พึงปฏิบัติพึงทำค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณกดดันหรือกฎเกณฑ์กับตัวเอง ตั้งเป้าหมายกับตัวเองในการทำความดีนั่นเหมือนเป็นการบังคับตัวเอง เป็นการที่ข่มขืนความรู้สึกตัวเองต้องให้ทำให้ปฏิบัตินะ แล้วสิ่งนั้นแทนที่จะเกิดผลดีกับเกิดผลเสียค่ะ กับเกิดผลเสียกับการที่คุณปฏิบัติค่ะ เพราะจะเป็นการกดดันตัวเอง พอกดดันตัวเองมากๆ วันหนึ่งเมื่อคุณเหนื่อยคุณท้อคุณเจอบททดสอบเข้ามา คุณเจอสิ่งหลายๆ สิ่งที่เข้ามากระทบในชีวิตประจำวันของคุณ คุณจะท้อค่ะ คุณจะท้อเพราะสิ่งที่คุณทำนะคะ ไม่ได้ทำด้วยความปล่อยวาง ไม่ได้ทำด้วยความที่ตื่นรู้หรืออยากปล่อยอะไรหลายๆอย่าง อยากค่อยๆตัดค่อยๆละ แต่เป็นการทำเพื่อ ผลประโยชน์ทำเพื่อ ให้ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข เหมือนเรา ปลูกอะไรแล้วเราก็รอผลของการเติบโต เพราะฉะนั้นท่านอยากให้คุณนะคะ ให้ผ่อนให้ปล่อยจุดนี้ค่ะ ให้ปล่อยจุดนี้เพราะจุดนี้จะเป็นการบังคับตัวเองนะคะ ซึ่งเมื่อบังคับตัวเองแล้วแทนที่คุณจะได้บุญกุศล คุณกลับได้สิ่งที่ตอบแทนมานั่นก็คือผลบุญกุศลตอบแทนกับคุณช้าเหลือเกิน ที่ช้านั่นไม่ใช่ว่าไม่เกิดผลนะคะ เกิดผลในสิ่งที่คุณทำค่ะ เพียงแต่ว่าสิ่งนั้นกว่าจะมาถึงตัวคุณในการที่คุณทำความดีไปแล้วกว่าจะย้อนกลับมาหาคุณได้ ต้องผ่านขบวนการอะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะสิ่งที่คุณทำนะคะ เป็นการที่ถ้าบังคับตัวเอง หรือบังคับจิตวิญญาณตัวเองนะคะ สิ่งนี้กว่าจะมาถึงคุณ กว่าจะตอบสนองมาหาคุณนะคะ ผลของความดีนะคะ จะช้าค่ะ เพราะจะถูกแบ่งปันไปให้หลาย ๆ สัดส่วน กว่าจะมาถึงคุณค่ะ ก็หมดไปเสียแล้ว เพราะฉะนั้นท่านอยากให้คุณนะคะ อย่าได้กดดันตัวเองนะคะ ก่อนที่จะทำนะคะ ขอให้คุณปล่อยวางจิตให้นิ่งให้ปล่อยวางค่ะ ปล่อยวางอย่างไร ปล่อยวางคือเราไม่ยึดถือยึดมั่นไม่คาดหวังค่ะ จงเป็นเหมือนต้นไม้แห่งชีวิตค่ะ จงเป็นเหมือนต้นไม้แห่งชีวิตไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณก็ยังมีความร่มเย็น คุณก็ยังมีความสงบสุข คุณก็ยังมีความตั้งใจ อย่างเช่น ถ้าคุณเคารพในการทำความดี คุณก็ทำความดีด้วยการปล่อยวาง แต่ไม่ใช่เพราะว่าตัดเวรตัดกรรมกับเจ้ากรรมนายเวรตัดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ให้คุณทำเพราะสิ่งนี้คือสิ่งที่คุณอยากหลุดพ้น สิ่งนี้คือคุณจะไม่ยึดทั้งรักโลภโกรธหลงค่อยๆปล่อยค่อยๆวางค่ะ สิ่งที่ท่านอยากจะบอกนะคะ แล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นค่ะ ผลของการทำความดีของคุณนะคะ เมื่อคุณเข้าถึงคำว่าความดีนะคะ ความดีนั้นพูดง่ายนะคะ พูดง่าย แต่การปฏิบัตินั้นมีหลากหลายรูปแบบนะคะ สิ่งที่ท่านอยากจะบอกค่ะ โดยเฉพาะการที่เราสวดมนต์ค่ะ สวดมนต์ภาวนาวาจานะคะสำคัญมาก สิ่งนี้ล่ะค่ะ เป็นสิ่งที่เมื่อไหร่ที่เราลั่นวาจาทั้งดีหรือไม่ดี เราลั่นวาจาไปกล่าวร้ายหรือพูดให้พรทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดี สิ่งเหล่านี้มักจะเกิด ผลในสิ่งที่เรานะคะพูดหรือลั่นวาจาออกไป เพราะสิ่งนี้จะออกมาจากจิตใต้สำนึกของเราจริงๆ สังเกตนะคะ ช่วงที่เราโกรธโมโหมากๆ โอ้โห ถ้าเราไปเผลอว่าใครนะคะ ยิ่งเราเป็นคนไม่พูดไม่ด่าไม่ว่าใครอยู่แล้ว แต่เมื่อไหร่ที่เราไปเผลอว่าใครเนี่ยค่ะ ด้วยความที่ เขาว่าเรามาบ่อยๆแล้ว เราไม่เคยตอบโต้ แต่เมื่อไหร่คนที่อยู่ในศีลธรรมเผลอไปตอบโต้เท่านั้นล่ะค่ะ โอ้โห พลังบุญที่คุณสร้างมานะคะ ก็จะกลับไปหาเขาค่ะ ผลแรงการกระทำนะคะ จะทั้งดีและไม่ดีค่ะ แล้วทีนี้เมื่อคนที่ไม่ดีว่าคุณคุณโต้กลับอย่างนี้เขาก็จะได้รับเต็มๆนะคะ แต่รับเต็มๆคุณมีผลไหมมีค่ะ บุญกุศลที่คุณสะสมมานะคะ ก็จะลดลงค่ะ ลดลงเพราะคุณไปถือสาคนที่มายั่วยุคนที่มาก่อกวนอารมณ์คุณ จากที่คุณมีบารมีสูงๆก็จะลดลง เพราะเราเอาบารมีของเรานะคะ ไปให้กับคนที่ไม่ดี ให้กับคนที่มาหาเรื่องกล่าวร้ายว่าร้ายเราเราไปใส่ใจจุดนั้นนะคะ นี่แหละค่ะท่านเป็นห่วงนะคะ ท่านอยากบอกว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเรานะคะ เมื่อเราควบคุมตัวเองได้ เมื่อเราปฏิบัติได้สิ่งดีๆ มักจะเกิดขึ้นนั่นก็คือสิ่งที่คุณหวัง โชคลาภจะมาเองค่ะ หน้าที่การงานความร่มเย็นสุขภาพ ทุกอย่างจะมาก็ต่อเมื่อเราเข้าใจชีวิตเราปล่อยวางได้ค่ะ แต่ไม่ใช่การฝึกสมาธิหรือการสวดมนต์นะคะ สิ่งนี้ เรายังวนเวียนอยู่วัฏฏะสงสาร สิ่งนี้ก็สามารถเกิดขึ้นได้ แต่เมื่อไหร่ที่เราปล่อยวางเราให้อภัยเราเข้าใจชีวิต สิ่งนั้นล่ะค่ะจะเกิดขึ้น เหมือนที่ท่านบอกว่า ยามใดที่เราไม่อยากได้อะไรก็มักจะมาหาเราเสมอนั่นแหละค่ะ เมื่อเราเข้าใจเมื่อเราไม่ได้ยึดติดมาก เมื่อเราเข้าใจชีวิตมากๆ อะไรที่เราไม่อยากได้ แต่ถ้าเป็นของของเราเขาก็จะกลับมาหาเรานะคะ เพราะฉะนั้นในสายตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณปฏิบัติแล้วคุณทำดีมากค่ะ ในสิ่งที่คุณทำทำเสมอต้นเสมอปลายการสวดมนต์การภาวนาวาจา คุณ สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้เพียงแต่ให้ลดในการที่บังคับตัวเองค่ะ บังคับตัวเองให้ทำดีนะคะเป็นอย่างไรแม่หมอบังคับตัวเองให้ทำดีนะคะ ก็เหมือนการที่ทำดีไม่จริงนั่นแหละค่ะ อย่างเช่นเราอาจจะบอกอู้วันนี้ไปใส่บาตรดีกว่า ใส่บาตรทำบุญดีกว่า แผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรนู้นนี้ เมื่อคุณไม่ทุกข์คุณก็คงจะไม่ใส่บาตรหรือคุณทำทุกวันอยู่แล้วจนเกิดการเคยชินใส่เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็คือจบไป นั่นคุณจะได้บุญไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ คุณก็จะได้ในจากประมาณบุญกุศล100คุณก็จะได้ประมาณสัก30-40อย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณจะทำสิ่งไหนทำสิ่งที่ดีๆนะคะทำแต่เราไม่นับนะคะทำไปเถอะค่ะทำด้วยความตั้งใจ แต่ในการทำนั้นคือต้องมีคำว่าปล่อยวางค่ะ ปล่อยวางมีเกิดแก่เจ็บตายของเราเมื่อมีเข้ามาในชีวิตเราเขาก็ต้องจากไปนี่แหละค่ะ เมื่อคุณเข้าใจจุดนี้แล้วบุญกุศลที่คุณทำไปนะคะ จะเต็มเม็ดเต็มหน่วยค่ะ เต็มเม็ดเต็มหน่วยชนิดแบบไม่มีใครมาแบ่งปัน ไม่มีใครที่จะมาแย่งของคุณไปได้ต่อให้เป็นเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เขาก็จะได้ในส่วนของเขาส่วนของคุณก็จะเต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วผลตอบแทนนั่นก็คือสิ่งที่ยามที่คุณลำบากทรัพย์สินสมบัติภายนอกหรือสุขภาพครอบครัว หน้าที่การงานบุญกุศลจุดนี้ล่ะค่ะจะมาหนุนให้ชีวิตครอบครัวของคุณเจริญก้าวหน้าแล้วผลักดันให้คุณเจอกัลยาณมิตรผลักดันให้คุณนะคะ เจอในเส้นทางที่อยู่ในศีลธรรมจะผลักดันให้คุณนะคะ เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัย ไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยอยู่ในสายตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ นี่แหละค่ะการทำบุญกุศลซึ่งบางคนบอกทำมาตั้งนานแต่ชีวิตก็ไม่ดีขึ้น เราต้องดูแล้วล่ะค่ะว่าการที่เราทำน่ะ เรามีการปล่อยวางไปด้วยไหมหรือเราทำเพื่อแค่ให้ลบล้างบาปที่เราสร้างขึ้นหรือเจ้ากรรมนายเวรที่คอยกลั่นแกล้งคอยติดตามเรา เมื่อเราทำบุญเพื่อลบล้างจุดนั้นบุญกุศลที่เราทำก็ถือว่าเป็นโมฆะบุญที่สะสมในตัวเราก็ไม่มีนะคะ ถ้าจะมีบุญที่สะสมในตัวเรานั่นก็คือการที่เราปล่อยวางได้เข้าใจชีวิต แล้วบุญกุศลนั้นจะเป็นของเราจริงๆค่ะ เป็นของเราชนิดแบบว่าจะช่วยเสริมและปกป้องคุ้มครองเป็นเกราะป้องกันให้ชีวิตของเรานะคะ ประสบผลสำเร็จนะคะ นี่แหละค่ะสิ่งที่คุณทำในสายตาของครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านมองนะคะ ท่านอยากให้คุณนะเข้าใจในการทำบุญณจุดนี้นะคะ ซึ่งแม่หมอก็โอ้โหเพิ่งจะรู้เหมือนกันนะคะเนี่ยว่าท่านมองอย่างไรในยามที่เราทำบุญทำกุศลช่วยเหลือผู้คนนะคะ ในสายตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านมองเรานะคะ ซึ่งว้าว แม่หมอก็อ่านไพ่มานี่คือ โอ้ว้าวเหมือนกันค่ะเพิ่งจะรู้เหมือนกันว่า การทำบุญที่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย หรือการทำบุญมีหลากหลายรูปแบบจริงๆค่ะเนาะจงใช้วิจารณญาณนะคะ นี่คือในสายตาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่ท่านมองคุณนะคะในการทำความดีของคุณนะคะ แล้วเรามาดูว่าในสายตาของมนุษย์ล่ะคะ มนุษย์เพื่อนร่วมงานคนรอบข้าง หรือผู้คนที่อยู่ใกล้ๆคุณทั้งชอบและไม่ชอบคุณนี่แหละค่ะ ในสายตาเขาเหล่านั้น เวลาที่คุณทำความดีให้กับเขา เขามองคุณเป็นอย่างไรคะ เรามาดูกันค่ะ นี่เป็นมนุษย์แล้วนะคะ เป็นเพื่อนมนุษย์ของเราแล้วนะคะ เรามาดูซิในสายตา เพื่อนมนุษย์ มองเวลาคุณทำความดีนะคะ เขามองคุณทำความดีเป็นแบบไหน ปิดกั้น ทางเลือกเริ่มต้น ความลำบาก ปิดกั้น โอ้โหไพ่ปิดกั้น เดินจาก ความยากลำบาก เบื่อเซ็ง คำพูด ปีศาจ Devil ครอบครัว ในสายตามนุษย์เนี่ยนะคะ ในสายตาเพื่อนร่วมงาน ครอบครัวหรือคนรอบข้างนะคะ แม่หมอจะเป็นรวมนะคะ เพราะเป็นดวงโดยรวมนะคะ ในสิ่งที่คุณทำนะคะสิ่งที่คุณทำความดีแล้วเขาเห็นในสิ่งที่คุณทำนะคะ เขาคิดอย่างไรในสิ่งที่คุณทำความดีนะคะ นี่ในสายตามนุษย์ในสายตาผู้คนที่เขาได้สัมผัสที่เขาได้เห็นในการกระทำของคุณนะคะ เขาบอกว่าสิ่งที่คุณทำนะคะ เป็นสิ่งที่หนักเหนื่อยแล้วก็แบกมากๆ กว่าคุณจะทำกว่าคุณจะเดิน คุณต้องมีการปกป้องตัวเอง มีการที่หักห้ามจิตใจตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองนะคะ เดินผิดศีลธรรมทำอะไรที่ผิดนะคะ คุณปฏิบัติอยู่ในศีลธรรม คุณปกป้องตัวเองได้ชนิดแบบว่าโอ้โห ป้องกันตัวเองทุกทิศทุกทางเลยค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้คำว่าผิดศีลธรรมเข้ามาในชีวิตของคุณค่ะ เพราะว่าในสายตาของผู้คนที่ได้รู้จักคุณนะคะ เขาเห็นชีวิตของคุณได้มีการเริ่มต้นใหม่ คุณได้ผ่านการที่ในชีวิตนะคะ ผ่านการที่โดนทดสอบเจออะไรมาเยอะในชีวิต ทั้งความยากลำบาก ทั้งการที่ไม่ประสบผลสำเร็จ ทั้งความผิดหวัง ทั้งสิ่งที่ไม่ได้ดังใจนะคะ พอคุณมาทำความดีณปัจจุบันนะคะ คุณเป็นคนที่ยึดมั่นถือมั่นในคำพูด คุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมา คุณเป็นคนที่สู้ไม่ถอย คุณเป็นคนขยันมากๆค่ะ ในสายตาของผู้คนที่มองคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ไม่ชอบที่จะทำร้ายให้ใครนะคะ ทะเลาะเบาะแว้งหรือผิดใจกัน ถ้าเป็นใครที่เป็นคนมีในครอบครัวนะคะ เขา คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยที่จะทำร้ายจิตใจคนในครอบครัวหรอกค่ะ สิ่งเดียวที่คุณกลัวมากที่สุดก็คือคนอื่นจะเอาปัญหาหรือเอากิเลสเข้ามาหาคุณค่ะ นี่แหละค่ะในสายตาของผู้คนที่มองคุณนะคะ เขามองคุณปกป้องตัวเองได้ดีมากจากการที่จะทำผิดศีลธรรมค่ะ โอ้โห สายตานี่คือส่วนมากจะเป็นคนในครอบครัวนะคะ เพื่อนร่วมงานนะคะ ที่สายตาที่มองคุณแบบนี้แล้วเรามาดูสายตาคนที่เขาไม่ชอบคุณล่ะคะ เมื่อเขาเห็นคุณทำความดีนะคะทำความดีให้เขาเห็นเนี่ย คนที่ไม่ชอบคุณเนี่ยล่ะค่ะ เขามองเขาคิดอย่างไรคะในสายตาของคนที่ เขาไม่ชอบคุณนะคะ Temperance แบก10ดาบ การเริ่มต้นใหม่ตัวเลือกปิดกั้น โอ้โห เด็กเหรียญ ราชาเหรียญ The Hanged Man ราชินีเหรียญ8ถ้วย ราชาดาบ โอ้โห คนที่ไม่ชอบคุณนะคะ เขามองในสิ่งที่คุณทำความดีนะคะ ในสายตาเขาที่มองคุณ เขามองคุณเป็นอย่างไร เขามองว่าในการที่คุณทำความดีนะคะทำให้คุณ balance ชีวิตได้ดีมาก ทำให้ชีวิตของคุณมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา ในชีวิตเสมอ ไม่ว่าคุณจะล้มแล้วก็ลุกได้ ไม่ว่าคุณจะล้มแล้วก็ลุกได้ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรกับเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าชีวิตของคุณจะยากลำบาก จะติดขัด คุณก็ลุกขึ้นสู้ใหม่ได้ คุณก็ได้รับโอกาสดีๆ จากที่ไม่มีเงิน คุณก็มีเงิน จากที่คุณลำบาก คุณก็ดีขึ้นนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดเขามองนะคะ ทั้งที่คุณนะคะปกป้องตัวเองได้ดีมาก ทั้งที่คุณในอดีตก็เจอปัญหาอะไรมาเยอะ ความดีที่คุณทำนะคะทำให้คุณเป็นคนที่ ประสบผลสำเร็จได้ง่าย และเป็นคนที่แบบว่า ระวังตัวเองได้ดีแล้วที่สำคัญนะคะ คุณเป็นคนที่ตรงมากๆเลย ตรงชนิดแบบเขายังกลัวเลยนะคะ ถ้าเป็นอีกอย่างหนึ่งคนที่เขาไม่ชอบคุณนะคะเขาอาจจะกลัวคำพูดของคุณก็ได้ เพราะคุณเป็นคนที่ตรงจริงๆค่ะ ตรงชนิดแบบว่าเข้ามาเถอะ ถ้าคุณไม่อยู่ในศีลธรรม ถ้าคุณมาไม่ดีฉันก็ฟันคุณได้นะ ฟันคุณชนิดแบบไม่ไว้หน้าเลยนี่แหละค่ะ คนที่เขามองคุณนะคะ เขาบอกคุณเป็นคนที่อาจจะมีบ้างที่คุณทุกข์ที่คุณยังติดขัดกับชีวิตแต่บุญกุศลที่คุณทำความดีที่คุณทำนะคะทำให้ชีวิตของคุณผ่านอดีตร้ายๆผ่านชีวิตที่ร้ายๆผ่านชีวิตที่ยากลำบาก ของคุณมาถึงปัจจุบันแล้วคุณมักจะเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้เขาก็มองคุณนี้นะคะ คนที่ไม่ชอบคุณค่ะ ถามว่าเขามีความคิดแบบไหนไหมมีความอิจฉา มีความที่แบบอยากกลั่นแกล้งไหมไม่มีค่ะ เพียงแต่เขาเปรียบเทียบว่าชีวิตของเขากับคุณแตกต่างกันตรงที่ คุณมักจะเจออะไรดีๆเสมอ คุณมักจะโชคดีเสมอ ทั้งที่บางครั้ง คุณอาจจะปิดกั้นตัวเองไม่ให้ใครเข้าใกล้คุณได้แม้กระทั่งตัวคนที่ไม่ชอบคุณ เขายังอ่านใจคุณไม่ได้เลยค่ะ ว่าคุณเป็นคนลักษณะแบบไหนอย่างไร เขาเห็นอย่างเดียวคือ คุณเป็นคนที่ถ้าทำอะไรทำจริงพูดจริง เป็นคนที่ไม่ล้อเล่นกับชีวิตใคร เป็นคนที่ไม่ทำร้ายใครก่อน แต่อย่าให้เข้าใกล้นะคะ ไม่งั้นคุณฟันหัวขาดเลยค่ะ นี่คือ คนที่ไม่ชอบคุณมองคุณนะคะ แล้วที่สำคัญเขาบอกว่าคุณนะคะ เป็นคนที่ทนุถนอมในสิ่งที่คุณมีในสิ่งที่คุณเป็น คุณเป็นคนที่ไม่ดูถูกใคร โอ้โห คนที่ไม่ชอบคุณนี่เขามองคุณดีนะคะ เพียงแต่ว่าเขาไม่กล้าเข้าใกล้คุณค่ะ เขาอาจจะกลัวคุณค่ะ กลัวความเอาจริงเอาจัง ความที่เด็ดขาดในตัวคุณล่ะค่ะ เพราะว่าเขาไม่มีไงค่ะ เขาไม่มีความเด็ดขาดเหมือนคุณ เขายังเป็นเด็ก เขายังเรียนรู้ เขายังไม่เป็นราชินีเหรียญเหมือนคุณนะคะ คุณโหพลังงานของคุณน่ะ เป็นคนที่สุขุม เป็นคนที่เรียบๆเงียบๆ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ คุณก็มีความเมตตา ไม่ถือสาคำพูดหรือการกระทำของคนที่ไม่ชอบคุณนะคะ คุณปล่อยผ่านเสมอ นั่นแหละค่ะทำให้เขากลัวสิ่งที่คุณเป็น ที่กลัวไม่ใช่อะไรนะคะ กลัวความดี กลัวความเด็ดขาด กลัวความแม่นยำคาดการณ์เก่งของคุณเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นเขาไม่กล้าเข้าใกล้คุณค่ะ <laughs> เขาเจอพลังงานของคุณ เขาปิดกั้นตัวเองเลยค่ะ เขาอยากจะมาหยิบยื่นอยากจะเรียนรู้จากคุณนะคะ แต่เขาเข้าใกล้คุณไม่ได้ค่ะ เพราะพลังงานต่างกันมากค่ะ นี่แหละค่ะ คือสายตาของคนที่เขาไม่ชอบคุณมองคุณอยู่นะคะ เขาระมัดระวังตัวเองดีมาก ก่อนที่เขาจะเข้าหาคุณเขาคิดแล้วล่ะค่ะว่าจะเข้าหาคุณวิธีไหนดี เพราะว่าเขาไม่รู้จริงๆว่าคุณคิดอะไร คุณจะกลั่นแกล้งเขาไหม คุณจะดีกับเขาไหม เขากลัวอย่างเดียวคือกลัวคำพูดของคุณค่ะ โอ้โห พลังงานนี่ในสายตาของคนที่เขาไม่ชอบที่มองในความดีที่คุณเป็นนะคะ แล้วเรามาดูในสายตาของเหล่าจิตวิญญาณล่ะคะ จิตวิญญาณที่มองไม่เห็นนะคะ เขามองคุณเป็นอย่างไรในความดีที่คุณทำนะคะ เขามองอย่างไรนะคะ ในสายตาของเหล่าจิตวิญญาณที่อยู่ล้อมรอบตัวคุณนะคะ ที่คุณได้แผ่บุญกุศลให้นะคะ มองคุณอย่างไรนะคะ มองคุณทำความดีเป็นอย่างไร ไม่มีกองนะคะ อันนี้เป็นไพ่ที่แม่หมอเปิดทั้ง3ชุดเพื่อที่จะดูพลังงานของแต่ละบุคคลนะคะ โอ้โห 6ถ้วยอดีต The Lover 1ถ้วย ราชาถ้วย ราชาดาบ ราชินีดาบ 9ดาบ สี่ถ้วย สามถ้วย สองถ้วย หนึ่งดาบ โอ้โห 10 เหรียญ ว้าว The Fool พลังงานของสิ่งที่มองไม่เห็นหรือพลังงานของเหล่าจิตวิญญาณนะคะ มองคุณในการทำความดีแบบไหน โอ้โห เขามองคุณเป็นราชินี ราชินีดาบค่ะ เป็นพลังงานที่อันนี้เป็นราชินีไม้ เอ้ยราชาดาบค่ะ ขอโทษ ราชาดาบ เขามองว่าคุณนะคะ สิ่งที่คุณทำนะคะ โอ้โหเขานี่เข้าใกล้คุณเลยค่ะ บุญกุศลที่คุณทำนะคะ คุณแผ่เมตตา คุณตั้งใจทำโอ้โหเขารักคุณเลยค่ะเหล่าจิตวิญญาณที่คุณสวดมนต์ภาวนาให้นะคะ เขาขอบคุณคุณนะคะที่คุณนะคะทำความทุกข์ทำให้เขารู้ พลังงานของคุณบุญกุศลที่คุณทำความดีที่คุณทำได้ไปช่วยให้เขาเหล่านั้น หลุดพ้นจากเก้าดาบ หลุดพ้นจากความเจ็บปวด หลุดพ้นจากการสาปแช่ง หลุดพ้นจากสถานที่ที่เขายึดติดนะคะ บุญกุศลที่คุณทำนะคะ ส่งไปถึงเขานะคะโอ้โหเป็นพลังงานที่แบบว่ามีแต่รักรักรักทั้งนั้นเลยค่ะ มีแต่เขาเอ็นดูเขาทนุถนอม เขาคอยปกป้องคอยคุ้มครองคอยดูแลคุณค่ะ เขาอยากให้คุณนะคะ ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ๆ เขาพร้อมที่จะสู้เคียงข้างค่ะ เขาเป็นคนในครอบครัวของคุณ ต่อให้เขาเป็นวิญญาณเร่ร่อนหรือเป็นอะไรก็ตามค่ะ เมื่อเขาได้รับบุญกุศลความดีที่คุณส่งให้ค่ะ เขาขอติดตามขอเป็นคนในครอบครัวของคุณเลยค่ะ คอยเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองดูแลคุณเลยค่ะ เพราะอดีตนะคะ ที่เขาติดขัดมาตั้งนานที่เขาไปไหนไม่ได้ พลังบุญกุศลที่คุณได้ช่วยเขานี่แหละค่ะทำให้เขาได้เป็นอิสระได้รับอิสระในการที่เขานะคะ ยังวนเวียนอยู่ณสถานที่นั้น สมมุติว่าเขาเกิดอุบัติเหตุณจุดนั้น พลังบุญที่คุณแผ่ไปให้อาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะ จนเขาได้หลุดพ้นเขาสามารถเดินเหินไปที่โน่นที่นี่ได้ มีพลังงานหลาย ๆ อย่างสามารถให้เขาสามารถไปสถานที่ไหนไหนที่เขาอยากไปได้ได้รับอิสระนะคะ เขาคอยปกป้องคุ้มครองคุณ โอ้โห ในสายตาของสิ่งที่มองไม่เห็นนะเขามองคุณดีมาก เขาขอเป็นคนในครอบครัวคอยปกป้องคุ้มครองดูแลคุณนะคะ ไม่ห่างเลยค่ะ เขาไม่ห่างไกลคุณเลยนะคะ คอยคุ้มครอง ไม่ใช่เฉพาะคุณนะคะ เขาคุ้มครองทุกคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่เป็นคนที่คุณรักนะคะ เป็นคนที่คุณให้ความช่วยเหลือ เขาคอยดูแลและปกป้องค่ะ โอ้โห ดูเถอะค่ะพลังงานเขารักนะคะ เขารักแล้วก็ขอบคุณคุณจริง ๆ สิ่งนี้เขาจะไม่ลืมเลยค่ะ แล้วที่สำคัญนะคะ คุณชอบถวายดอกไม้ด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณถวายดอกไม้นะคะ แผ่บุญกุศลให้กับเราสิ่งที่มองไม่เห็นเอาดอกไม้นะคะ ดอกไม้ทานตะวันหรือดอกไม้อะไรก็ได้มาลองแล้วกรวดน้ำนะคะ สิ่งนี้เขาจะขอบคุณมากๆ ชีวิตเขาจะโปรยไปด้วยดอกไม้สิ่งสวยงามนะคะ อันนี้โอ้โหแม่หมอเพิ่งรู้นะเนี่ยค่ะ การกรวดน้ำนะคะ นี่สื่อที่เขาบอกมาซึ่งแม่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันอ่านตามไพ่นะคะ จงใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ความดีที่คุณทำนะคะ เวลาที่คุณกรวดน้ำนะคะ เขาอยากให้คุณเอาดอกไม้นะคะ ดอกไม้วางแล้วก็กรวดน้ำลงดอกไม้นะคะ นี่คือบุญกุศลความดีงามความที่แบบว่าห่วงใยที่เขาจะได้รับเนี่ยละค่ะ คือความร่มเย็นคือความที่แบบทนุถนอมสิ่งที่ดีๆให้ซึ่งกันและกันและจะเป็นพลังบุญที่มหาศาลมากค่ะโอ้โหแม่หมอเพิ่งรู้นะเนี่ยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ แล้วชีวิตของคุณจะพบแต่สิ่งที่ดีๆค่ะ นี่คือสารที่เขาบอกมานะคะ เขาไม่ได้มองไม่ดีเลยค่ะ มีแต่รัก มีแต่ดวงวิญญาณที่รักแล้วก็คอยขอบคุณในสิ่งที่คุณกรวดน้ำให้นะคะ แต่แค่บอกมาว่าดอกไม้นะคะ ยามกรวดน้ำให้เอาดอกไม้ไปวางก่อนนะคะ แล้วค่อยกรวดน้ำลงบนดินค่ะ โอ้โห แม่หมอก็จะเพิ่งรู้ค่ะ นี่แหละค่ะ คือพลังงานที่มองไม่เห็นที่เขามองเห็นความดีที่คุณทำนะคะ เขามีความสุขแล้วก็ขอบคุณในสิ่งที่คุณได้ทำให้เขานะคะ ไม่มีพลังงานที่อาฆาตแค้นไม่ยอมรับในสิ่งที่คุณทำนะคะ มีแต่พลังงานที่เขานะคะ ยอมรับในความดีที่คุณทำนะคะ ในสายตาของสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วเรามาดูเลยนะคะว่าภาพโดยรวมแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลท่านอยาก บอกอะไรผ่านสื่อสารไพ่มาบอกคุณนะคะ อุ๊ย แม่หมอเพิ่งรู้จริงๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ ยามที่กรวดน้ำนะคะ เอาดอกไม้ไปลองก่อนนะคะ ดอกไม้ไปลองแล้วกรวดน้ำเอ่ยถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วค่อยเจ้ากรรมนายเวรนะคะ แล้วสิ่งนั้นจะดีมากๆครูบาอาจารย์อยากจะบอกอะไร ว้าว ว้าว อุ้ยทำไมไพ่ออกมาแม่นขนาดนี้คะเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกกล่าวอะไร ท่านอยากจะบอกว่า ว้าว ไพ่ชุดสุดท้ายที่เกี่ยวกับเหล่าวิญญาณ เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นวิญญาณนะคะ ท่านอยากบอกว่า สิ่งที่บอกกรวดน้ำนะคะ ใช่แล้วค่ะ จงเอาดอกไม้รองนะคะ แทนใบไม้ค่ะ ดอกไม้สวยๆค่ะ บานๆนะคะ ดอกไม้แล้วเทลงบนเกสรหรือ ตรงกลางของดอกไม้แล้วอุทิศส่วนบุญกุศลนะคะ สิ่งนี้ล่ะค่ะจะเป็นการกำเนิดเกิดใหม่ จะเป็นสิ่งที่เขาได้รับพรทั้งเขาและคุณค่ะ จะมีสิ่งดีๆเหมือนช่วงเทศกาลช่วงหนึ่งที่เราสรงน้ำพระต้องมีดอกไม้ค่ะ เหมือนกันค่ะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น สิ่งนี้แม่หมอก็เพิ่งรู้นะคะ เพื่อนๆคะลองดูนะคะ จงใช้วิจารณญาณแล้วเป็นอย่างไรก็ เขาบอกว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงขึ้นจากคุณนะคะ ถ้าอารมณ์ไม่คงที่นะคะ คุณจะเหมือนชีวิตนะคะ จะเต็มไปด้วยความสุขค่ะ วันนั้นจะเต็มไปด้วยความสุข จะมีความสุข ความเย็น ความสบายใจ จะมีพลังงานบางอย่างที่สื่อสารเขาส่งมาให้คุณค่ะ เหมือนดอกไม้ผ่านน้ำกรวดบุญกุศลให้เขาแล้วเขาจะส่งพลังงานนี้มา แล้วคุณจะได้รับความสุขจริงๆค่ะ ซึ่งเป็นความสุขที่แม้แต่เหล่าสัตว์เล็กๆนะคะ เขายังยินดีเลยค่ะ แล้วสิ่งนี้จะปัดเป่าพลังงานที่ไม่ดีออกไปนะคะแม่หมอเพิ่งรู้นะเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอก ท่านยังมาย้ำอีกในหัวข้อที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากจะบอกอะไรท้ายหัวข้อนี้นะคะ ว้าว เพิ่งอ่านไพ่แต่ละชุดแต่ละครั้งเผยความลับค่อยๆเผยออกมาแม่หมอก็ไม่รู้แม่หมอก็เพิ่งรู้เหมือนกันนี่แหละเพื่อนๆเพิ่งรู้ในจุดนี้เหมือนกัน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ ถ้าเพื่อนๆลองได้ไปทำแบบนี้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน อัปเดตให้แม่หมอฟังด้วยนะคะ โอเคนะคะ ในหัวข้อคลิปวันนี้ก็คงจะขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดกับขอโทษขออภัยณที่นี้นะคะ สติปัญญาศีลธรรมนะคะ จะทำให้เราเดินทั้งทางโลกและทางธรรมผิดพลาดน้อยที่สุด และเป็นเกราะป้องกันให้เราแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แม่หมอขออวยพรให้ทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงประสบผลสำเร็จทั้งหน้าที่การงานด้านครอบครัวแล้วก็ด้านความรักนะคะ เรามาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ แม่หมอขอบคุณจริงๆนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูโฆษณาให้แม่หมอ แล้วก็ Super Thanks ขอบคุณมากๆค่ะ สิ่งไหนที่ให้แม่หมอมาขอให้ทุกคนได้กลับคืนเป็นเท่าทวีคูณเช่นเดียวกันนะคะ สวัสดีค่ะ